ขายถูกได้นะครับ แต่อย่าขายถูกเกินไปนะครับ ขายให้สมน้ำสมเนื้อให้สมราคาการเก็บมาด้วยนะครับ เพราะแบงก์ตัวเนี้ยเพื่อนๆเก็บกันมาประมาณ สามสิบ ปีนะครับ อย่างน้อยก็ได้ค่าเก็บกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพร้อมขายนะครับ ให้กดแชร์ครับ ถ้าเพื่อนๆมีพร้อมขายให้กดแชร์ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อ่า รีบขาย เออ ถ้าเพื่อนๆรีบขายให้คอมเมนต์ราคามาใต้คลิปนะครับ <coughs> แต่ที่สำคัญก็คือการแชร์นะครับ การแชร์ไปเนี่ยเพื่อให้เรากลับมา recheck ราคาได้ตลอดว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ขายเราขายถูกแล้วนะครับ แต่มีคนมาขาย dump ราคาเราไปอีกนะครับ เราจะได้ปรับปรุงราคาของเราได้ว่าเฮ้ยถ้ามีคนมาตัดราคาเราเหลือเท่านี้เราก็ลดไปอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อให้คนซื้อเนาะเขาจะได้มาช้อปปิ้งกันได้ตามอัธยาศัยครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ตีชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะครับมาเป็นส่วนรวมกันนะครับ ขอบพระคุณดอกกุหลาบงามๆที่เพื่อนๆส่งมานะ <coughs> คือตีชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยมาเป็นส่วนรวมกันใต้คอมเมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรในที่สว่างๆนะครับ เวลาเราคอมเมนต์มาหนึ่งครั้งนะ คนมีสิทธิ์มาเห็นของเราอ่ะหลายๆคนอ่ะเออมีพยานรับรู้รับเห็นเนี่ยหลายๆคนนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีพวกมิจฉาชีพนะครับแอบเข้ามาในไลฟ์พวกเราด้วยนะครับที่นี้สิคุณแอบไปคุยกันสองคนกับเราสิแล้วจะได้ราคานู่นนี่นั่นอย่าไปนะครับ เพราะติชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยอ่ะมาเป็นส่วนรวมกันแล้วติชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะมาเป็นส่วนรวมก็คือมาคอมเมนต์ราคาใต้คลิปแล้วนะครับคนซื้อก็สามารถกลับมาดูราคาได้นะครับคนขายเนาะก็กลับมาดูราคาของตัวเองได้ตลอดเวลานะครับแต่พวกโจรอ่ะมักจะแบบนะเออไปไปแชทกับเขาเป็นการส่วนตัวสิไปแชทกับเขาเป็นการส่วนตัวสิอย่าไปนะครับขอย้ำนะพวกโจรอ่ะเวลาเราพิมพ์ราคาแพงมานะครับเขาก็จะหลอกลวงว่าเออไปทางเขาสิเดี๋ยวเขาจะให้ราคาตามที่เราอยากได้นะอย่าไปครับเราก็ดูราคาของเรากลไกตลาดก็คือจะเป็นกลไกตลาดนะครับกลไกตลาดก็จะเป็นกลไกตลาดนะคนขายถูกก็จะน่าสนใจนะครับคนขายแพงก็จะแค่ขายไม่ออกนะเหมือนที่ดินในประเทศไทยทั้งหมดทั้งประเทศอ่ะบางคนก็ขายไม่ออกบางคนก็ขายได้เห็นไหมหมู่บ้านโครงการจัดสรรขายได้ตลอดเวลานะครับแต่คนที่ปักปักป้ายขายอย่างเดียวแพงๆอ่ะเขาขายไม่ออกนะครับมาครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเรามาเป็นส่วนรวมกันดังนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆกดแชร์ครับขอบพระคุณมากครับขั้นที่หนึ่งเพื่อนๆกดแชร์ครับขั้นที่สองเนี่ยถ้าเพื่อนๆรีบขายก็คอมเมนต์ราคานะครับแต่เพื่อนๆที่แบบว่าเออเราไม่อยากจะเสียเปรียบก่อนนะครับเราให้คนอื่นคอมเมนต์ราคาก่อนก็ไม่เสียหายถูกไหมครับเราก็แชร์ออกไปแล้วนะครับเราก็คอยกลับเข้ามาตรวจสอบนะครับว่าตอนนี้เขาซื้อขายกันที่เท่าไหร่แล้วนะครับเขาซื้อขายกันที่เท่าไหร่แล้วเราอาจจะดั้มราคาเล็กๆน้อยๆพองามนะครับแต่อย่าขายถูกเกินไปขายถูกเกินไปก็ไม่คุ้มค่าเก็บสิครับเพราะเราเก็บกันมาตั้งประมาณสามสิบปีแล้วนะครับมาครับเพื่อนๆอีกรอบเดียวแล้วนะครับเพื่อนๆพร้อมขายนะครับให้กดแชร์นะครับเพื่อนๆรีบขายนะครับให้บอกราคามาใต้คลิปนะครับเพื่อนๆที่ซื้อก็สบายเลยละครับเขาสามารถนะดูราคาใต้คลิปเราไปได้เลยว่าเฮ้ยคนนี้ขายเท่าไหร่คนนี้ขายเท่าไหร่นะครับสุดท้ายเลยที่ห้ามจริงๆนะครับพอติชวนเพื่อนๆมาเป็นส่วนรวมแล้วนะถ้าพวกโจรพวกมิจฉาชีพเข้ามานะครับแล้วบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยออกไปคุยกับเขาลับๆในแชทของเขาลับๆอย่าไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้พวกมิจฉาชีพพวกโจรเนี่ยเขาจะดึงเพื่อนๆออกไปคุยกันเป็นการส่วนตัว ไม่ดีครับ ตีคนนึงนะครับจะไม่คุยกับเพื่อนๆนะ เป็นการส่วนตัวจะไม่คุยนะครับ ตีจะมาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยในเป็นการส่วนรวมอ่ะใต้คลิปนี้นะครับ ตีจะมาคุยกับเพื่อนๆนะเอ่อใต้คลิปนี้นะครับ ตีก็จะคอยไล่ดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนาะว่าเพื่อนๆอ่ะจะยอมปล่อยที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆอยากซื้อที่เท่าไหร่นะ ก็คอยดูตลอดนะครับในคอมเมนต์เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับง่ายๆครับหนึ่งกดแชร์นะครับหนึ่งกดแชร์นะครับสองนะครับคอมเมนต์ราคามาใต้คลิปนะครับสามนะครับก็คือคนซื้อก็ค่อยมาดูนะครับ เห็นคนไหนราคาถูกก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนพิมพ์ราคาแพงมานะครับ พิมพ์ราคาแพงมาแล้วอยู่ดีๆมีคนชวนเพื่อนๆออกไปนอกนอกนอกคอมเมนต์อ่ะเอออย่าไปนะครับ เพราะพวกนั้นคือโจรนะครับ โจรเนี่ยเขาจะดึงเพื่อนๆไปคุยกันแค่สองคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเป็นส่วนรวมกันแล้ว เรามาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ เราก็แค่คอมเมนต์ราคามานะครับ ใต้คลิปนะครับ ขายได้แน่นอนครับ เพราะตีขายออกทุกวันนะ ตีก็ขายในในในหลายช่องทางเนาะ ตีก็ขายของตีหลายช่องทางแหละ แล้วก็ขายได้ทุกวันนะครับ เออ ขายได้ทุกวันไปดูยอดขายได้นะครับ มียอดขายแบบเปิดเผยไง เขาจะบอกว่าตีขายไปแล้วกี่ชิ้น กี่ชิ้น กี่ชิ้นเนี่ย ราคาที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ <coughs> ก็สามารถนะครับ อ่า เพื่อนๆพร้อมแล้วก็สามารถนะครับ กดแชร์นะครับ พอกดแชร์ปุ๊บเนี่ย พอกดแชร์ปุ๊บนะ แล้วก็คอมเมนต์ราคามาใต้คลิปนะครับ การแชร์ออกไปเนี่ยจะเป็นการที่เราสามารถกลับมา recheck ราคาได้เรา อ่า ได้บ่อยๆนะครับ อ่า กลับมาเช็คราคาได้บ่อยๆ ว่าตอนนี้มีใครขายดั้มราคาเราไปแล้ว ขอบพระคุณมากครับ พร้อมแล้วก็คือคอมเมนต์ราคามาด้วยครับ พร้อมแล้วก็คอมเมนต์ราคามาว่าเพื่อนๆอ่ะอยากขายที่เท่าไหร่นะครับ อย่าขายแพงเกินไป และอย่าขายถูกเกินไปนะครับ ถูกไปก็ไม่คุ้มค่าเก็บ สามสิบ ปีนะครับ แบงค์โบราณแบบนี้เก็บมาตั้ง สามสิบ ปีนะครับ ถ้าขายถูกเกินไปเนี่ยก็เสียดายนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ตีจะไม่ไม่สบประมาทราคาของเพื่อนๆนะครับ เราจะไม่มีการไปเอ่อหมิ่นราคาของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ เราจะไม่หมิ่นนะครับ ราคาของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ หนึ่งก็อย่างที่ตีบอกนะ กดแชร์ออกไปนะครับ สองนะ มาดูคอมเมนต์ว่าเอ้ยตอนนี้เขาขายกันที่เท่าไหร่นะครับ ราคาจะเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือเราจะไม่มีการแทรกแซงนะ ราคาจะเป็นธรรมชาตินะครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยเขาจะตกลงกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ ถ้าแพงไปเราก็อย่าซื้อสิครับ ถ้าเขาขายแพงเกินไปเราก็อย่าไปซื้อ เราก็ซื้อเจ้าที่ถูกๆนะครับ แต่ถูกเกินไปก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เอาให้มันราคามันสมน้ำสมเนื้อนะ ราคาจะอยู่ในใจของเพื่อนๆแล้วนะครับ ราคาเนาะจะอยู่ในใจของเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆจะรู้เลยว่าเฮ้ยราคาที่ขายได้ก็เป็นราคาที่เราซื้อได้นั่นเองนะครับ เอาราคาปกติของคนทั่วไปนะเพื่อนๆนะ เออไม่ใช่ราคาเทวดาที่ไหนนะครับ เหมือนเป็นเพื่อนๆถามในใจเนี่ย เออ ถ้าใบนี้ขายให้เพื่อนๆเท่านี้เพื่อนๆจะซื้อไหมอะไรแบบนี้ครับ ถ้าราคาเนี้ยขายให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้เพื่อนๆจะซื้อไหมนะครับ ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งนะครับ กดแชร์ครับ หนึ่ง กดแชร์นะครับ สองนะครับ พิมพ์ราคามาใต้คลิปนะครับ สาม นะครับ กลับมารีเช็คราคาบ่อยๆ ว่ามีคู่แข่งของเราเกิดขึ้นไหมในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ บางทีเราอาจจะเปิดไป หนึ่งพัน สมมติเราเปิดไปที่ หนึ่งพัน นะ มีคนมาดัมเราที่ ห้าร้อย เนี่ย เราก็ต้องดัมต่อไปที่ สี่ร้อย ละ กลไกมันจะเป็นธรรมชาตินะครับ กลไกจะเป็นธรรมชาติเนาะ แต่อยู่ดีๆถ้าเกิดมีใครทะลึ่งมาขายแค่แบบถูกๆอ่ะ เออ ใครจะไม่ซื้อล่ะครับ แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาซื้อขายนะ เราก็ต้องให้อยู่ในพื้นที่เดียวกันด้วยนะครับ คือยื่นหมูยื่นแมวเนาะ เราไม่สนับสนุนให้มีการแบบเนาะแบบ อ่า อ่า อย่าไปนอกไลน์ครับ เพื่อนๆอย่าไปนอกไลน์ก็คือหมายถึงว่าเพื่อนๆบางท่านอ่ะ พอมีคนมาเสนอราคาดีๆ แล้วก็ผมให้เท่านี้นะ แต่คุณต้องแอด อ่า แต่คุณต้องไปทางแบบเนี้ย ไปทักส่วนตัวกับเขา อย่าไปนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วนะ อ่า โอเคครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ บอกแล้วนะว่ามีหนึ่งใบนะครับ ขายเก้าร้อย เห็นไหม แบบนี้ติก็จะโฆษณาให้หนึ่งนาทีถ้วนเลยครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ท่านแรกนะในไลฟ์เรานะครับ ก็เปิดราคามาแล้วนะครับคุณอมรรัตน์นะครับ ปล่อยที่นะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ติก็โฆษณาให้กับคุณอมรรัตน์เนี่ย หนึ่งนาทีเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พอคุณอมรรัตน์นะครับ ปักราคามาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ ท่านที่สองมาตัดราคาคุณอมรรัตน์เลยนะครับ เนี่ย เห็นแวบๆเลยนะครับ พอคุณอมรรัตน์ขาย เก้าร้อย เนาะ ก็จะมีนะครับ คนมาตัดราคานะครับ เห็นไหมครับ คุณยายรัตน์นะครับ มาตัดราคาเลยนะครับ ห้าร้อย บาทอย่างเงี้ย อ่า อย่างเงี้ยคือกลไกตามธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วเราก็ต้องหมั่นหมั่นไงครับ หมั่นมาดูว่าเฮ้ย ถ้าเราเปิดไปเก้าร้อยแล้วเนี่ย เราเปิดราคาไปเก้าร้อยแต่อยู่ดีๆมีคนมาตัดเราห้าร้อยเรายอมเหรอครับ ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องดั้มกันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงราคาที่เราจะไม่ยอมขายนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับในไลฟ์เรานะ ติก็พอคุณอมรรัตน์ปล่อยที่เก้าร้อยนะครับ ติก็โฆษณาให้หนึ่งนาทีถูกไหม อ่า ทางนี้เพื่อนๆบอกว่าขาย หนึ่งพัน นะอ่า ขายใบละ หนึ่งพัน ติก็โฆษณาให้ทันทีเห็นไหมครับ เพียงแต่เพื่อนๆพิมพ์มาไงครับว่าเพื่อนๆขายที่ หนึ่งพัน บาทนะ ถ้าใครสนใจ หนึ่งพัน บาทก็สามารถนะครับ ติดต่อเพื่อนๆท่านนี้ไปได้เลยนะครับ ติดต่อเพื่อนๆท่านนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนใครสนใจของคุณยายรัตน์นะ คุณยายรัตน์นะครับ ขายที่นะครับ อ่า ห้าร้อย บาทฟรีส่งเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พอคุณยายรัตน์นะครับ ปล่อยที่ ห้าร้อย บาทนะครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ มีเพื่อนๆอีกท่านหนึ่งนะครับ มาปล่อยที่ สามร้อย บาทนะครับ ฟรีส่งด้วยเห็นไหมครับ ก็ธรรมดานะครับ กลไกเนาะ พอเรากดแชร์ออกไปแล้วนะครับ พอเรากดแชร์ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ราคามาท่านแรกบอกปล่อย เก้าร้อย นะครับ ท่านต่อไปนะครับ ขายกันที่ ห้าร้อย นะครับ ท่านต่อไปนะครับ มาดั้มต่อนะครับที่ สามร้อย นะ นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องแชร์ไปนะครับ แชร์ไปนะครับ เพื่อกลับมาดูนะครับ แต่ถ้าอยู่ดีๆ มีคนทะลึ่งมาบอกให้เพื่อนเป็นแสน แล้วก็แต่ว่าต้องทักไปทางนู้นนี่นั่น อย่าไปนะครับ เพื่อนๆอย่าไปนะ เพราะพวกโจรน่ะเขาจะหลอกเพื่อนๆนะครับ ให้ไปเสียเงินเสียทองนะครับ หรือไปหลอกลวงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเป็นส่วนรวมกันแล้วนะครับ พวกเราเนาะมาเป็นส่วนรวมกันแล้วนะครับ เราก็นะครับมาซื้อขายกันตรงไปตรงมานะครับ ใต้คลิปนะ เราโกรธกันไม่ได้ถูกไหม คุณอมรรัตน์เปิดที่ เก้าร้อย นะครับ คุณยายรัตน์ตัดมาที่ ห้าร้อย นะครับ อยู่ดีๆเพื่อนอีกท่านหนึ่งมาเปิดที่ สามร้อย อย่างเงี้ย <coughs> เนี่ยเหมือนเหมือนทางนี้เมื่อกี้ช่องนี้เนาะช่องนี้เนาะก็เอ่อมีเพื่อนๆเปิดมาที่ หนึ่งพัน เนาะเอ่อคุณเคเปิดที่ หนึ่งพัน นะครับคุณอามินะเนี่ยก็มาเปิดนะครับที่ใบนะหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับกลไกเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆนะจะซื้อจะขายนะครับอ้าวคุณแบงค์บอกขาย สองพันห้าร้อย นะครับ คุณแบงค์นะครับบอกว่าคุณแบงค์ขายที่ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเราขายแพงเราก็แค่ขายไม่ออกนะเพื่อนๆนะอ่าเดี๋ยวติ๊กจะดำเนินรายการให้เพื่อนๆเลยนะเพื่อนๆอยากขายเท่าไหร่ใส่กันมานะครับทุกคนที่เสนอราคามาจะพยายามโฆษณาให้หนึ่งนาทีนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากซื้อของคุณแบงค์นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับก็เพิ่มคุณแบงค์ไปได้เลยนะครับคุณนุ่มนิ่มนะครับมาแล้วนะครับมาตัดราคาคุณแบงค์แล้วนะครับอ่าคุณแบงค์ยอมไหมเนี่ยคุณนุ่มนิ่มปล่อยแค่เท่าไหร่เองเก้าร้อยเองนะครับอ่าคุณแบงค์นะครับปล่อยที่เก้าร้อยเองนะครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับมีใครจะขายตัดราคาติดตามขอบพระคุณมากครับ สำคัญที่สุดอย่างที่ตีบอกไปนะครับอย่าไปทักแชทกับพวกโจรนะพวกโจรมันจะบอกว่าให้ราคาดีนะแต่ว่าต้องทักไปทางนู้นนี่นั่นส่วนตัวไม่อย่าไปส่วนตัวกับพวกโจรครับเรามาเป็นส่วนรวมกันแล้วนะครับเราก็แค่แชร์คลิปออกไปนะครับพอแชร์คลิปออกไปนะก็กลับมาตรวจสอบราคานะครับว่าใครดั้มเราเท่าไหร่นะครับใครดั้มเราเท่าไหร่ใครจะยังไงเท่าไหร่เราก็สามารถสู้กันได้เป็นกลไกทางธรรมชาติเหมือนตลาดนัดเนาะเหมือนตลาดนัดตลาดการประมูลนะถ้าเกิดมีใครมาดั้มเราเหลือเก้าร้อยขอบพระคุณดอกกุหลาบงามๆไอศกรีมงามๆนะครับอร่อยอร่อยนะมากันเลยครับตอนนี้ราคาเพื่อนๆจะขายกันที่เท่าไหร่ใส่กันมานะครับตีดำเนินรายการให้นะครับเพียงแต่ขายถูกขายให้ดีนะก็จะมีคนสนใจพวกเรานะครับอ่าได้ครับมีหนึ่งใบคนที่มีกดแชร์ครับเพื่อนๆที่มีกดแชร์ครับเพื่อนๆที่มีเนาะกดแชร์นะครับเพื่อนๆที่รีบขายก็บอกราคามาเลยนะครับว่าเพื่อนๆนะจะปล่อยกันที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับคนที่มีกดแชร์ครับเพื่อนๆ คนที่มีกดแชร์ครับอ่าคนที่มีกดแชร์นะครับคนที่พร้อมขายก็ใส่ราคากันเข้ามานะครับคนที่มีบางทีเขายังไม่ขายเพราะเขาอยากจะรู้ราคาก่อนใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ราคาก็เนี่ยครับนี่เห็นไหมพี่กีตาร์นะอ่าพี่กีตาร์ปล่อยที่พันเดียวเห็นไหมครับติก็จะโฆษณาให้กับพี่กีตาร์เนาะตอนนี้ถ้าเกิดใครนะครับสนใจของพี่กีตาร์นะพี่กีตาร์ปล่อยแค่พันเดียวนะเห็นไหมพี่กีตาร์นะครับปล่อยแค่พันเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆที่พร้อมขายแล้วก็แค่ใส่ราคากันเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับที่พร้อมขายแล้วนะครับอ่า ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับนี่ครับทางนี้นะครับคุณสกลนครนะครับก็ปล่อยที่พันเดียวเช่นเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจนะของคุณสกลนครนะครับก็สามารถนะครับเพิ่มเพื่อนไปได้เลยนะครับว่าพันเดียวขอซื้อเนาะแต่การส่งมอบนะอย่าอย่าลืมนะต้องส่งกับมือเท่านั้นนะครับถ้าเป็นคนในพื้นที่เดียวกันยิ่งดีนะครับถ้าเราปล่อยพันหนึ่งนะครับเราก็ค่อยต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเที่ยวส่งของไปก่อนนะครับอ่าอย่าเที่ยวส่งของไปก่อนนะครับอันตรายนะครับอ่าอยู่ที่เอาจริงความจริงก็คืออยู่ในเนี้ยเออผมปล่อยพันเดียวนะครับอีกคนนึงก็ปล่อยพันเดียวเนาะ ความจริงก็คือความจริงนะครับเพื่อนๆความจริงก็คือความจริงเราก็ต้องยอมรับกันได้ว่าราคาที่ดีที่สุดคือราคาที่เรารับได้นะครับ ใจเขาใจเราคนเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันนะครับใจเขาใจเรากินข้าวเหมือนกันนะครับกินข้าวเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับราคาที่เราซื้อได้นั่นแหละเป็นราคาที่เราขายออกนะแต่ถ้าเราบอกราคาเว่อร์ๆมาที่เราเองก็ยังไม่ซื้อเขาก็ไม่ซื้อของเราเช่นเดียวกันนะครับมาครับคุณข้าวฟ่างนะครับปล่อยกันที่นะครับพันเดียวเท่านั้นนะครับคุณข้าวฟ่างเนาะปล่อยที่นะครับพันเดียวเท่านั้นนะครับอ่าเมื่อพร้อมแล้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับอ่าเพื่อนๆก็สามารถนะครับหนึ่งกดแชร์นะครับหนึ่งกดแชร์นะครับสองนะครับแล้วก็อะไรนะกดแชร์ปุ๊บแล้วก็พิมพ์ราคามาใต้คลิปนะครับแชร์เสร็จนะครับเราจะได้กลับมาดูราคากันได้เรื่อยๆนะครับแชร์เสร็จนะเราจะได้กลับมาดูราคาได้เรื่อยๆนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็กดแชร์แล้วก็พิมพ์ราคากันมาได้เลยนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็